สำหรับกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2564 ของศูนย์อบรมพุทธบุตรนานาชาติ จังหวัดปราจีนบุรี จัดขึ้นเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา มีคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญเดินทางมาร่วมงานบุญใหญ่ทอดกฐินสามัคคี ในการสืบสานประเพณีอันดีงาม เป็นภาพมหาปิติที่เกิดขึ้น เมื่อขบวนอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีของคณะประธานรอง ประธานกองบริวารกฐิน และท่านประธาน กฐินนะคะ บรรยากาศเป็นไปด้วยความปลื้มปิติเบิกบานในบุญที่ทุกท่านได้สละทรัพย์มาทำบุญฝากไว้ในพระพุทธศาสนา งานบุญครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กันอย่างเคร่งครัดค่ะ สำหรับประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรทิมพิกาหวงและครอบครัว ได้รับความเมตตาจากพระสิริมงคล สิริมังคโล ท่านประธานสงฆ์ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติ เป็นท่านประธานฝ่ายสงฆ์นะคะ โดยภายในพิธีทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรมกลั่นใจ ให้ผ่องใสนะคะ ให้ใสสว่างเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก่อนที่ประธานในพิธีจะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน กล่าวคำถวายกำแพงแก้วพร้อมทั้งน้อมนำกฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์เพื่อกล่าวพเดียงสงฆ์และอปโลกกฐิน นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการประกาศและมอบผ้าไตรให้กับว่าที่ประธานกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2565 อีกด้วย หลังจากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญ จึงได้ประกอบพิธีโปรยดอกไม้มหามงคล เพื่อเป็นปฐมฤกษ์สร้างกำแพงแก้วเฟส 2 โดยท่านประธานสงฆ์มอบรัตนชาติให้กับคณะประธานในพิธีการก่อสร้างกำแพงแก้วค่ะ พร้อมทั้งได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตให้กับคณะประธานในพิธีในการก่อสร้างกำแพงแก้วนะคะ พร้อมทั้งนำกล่าวคำอธิษฐานจิตโปรยรัตนชาติและดอกไม้มงคลเพื่อสร้างกำแพงแก้ว ซึ่งทุกกิจกรรมงานบุญในวันนี้ทุกท่านนะก็ได้สั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่ และก็สิ่งหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของการสร้างบารมี โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันนั้นก็คือการที่ทุกท่านนะคะได้มาร่วมงานสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในการทอดกฐินในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะกับทุกท่านเลยค่ะ โอ้ นี่เป็นกฐินกำแพงแก้วนะคะ งดงามมากๆเลยค่ะ